คำเตือนฝนตกหนักมาอีกแล้วนะครับและเวลาที่ฝนตกเนี่ยบ้านไหนคอนโดไหนมีที่จอดรถใต้ดินโอ้ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม
โอ้ โดนกันไปนักต่อนักแล้วนะคะ
มีภาพล่าสุดคอนโดแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีคุณผู้ชมครับ นี่คือที่จอดรถใต้ดินครับสภาพเป็นอย่างนี้ จริงๆฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อวานแล้วน้ำเนี่ยเริ่มเข้าตั้งแต่กลางคืนแล้วนะฮะ แล้วหลังจากนั้นสภาพเนี่ยฮะ โอ้โห
บางคันนี่คือมิดหลังคาไปเลย
นี่คือคอนโดที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ใกล้กับห้างค้าปลีกแห่งหนึ่งครับน้ำท่วมสูงมากรถจอดแช่ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ปภ.ต้องเอาเครื่องสูบน้ำไปช่วยสูบน้ำออก ใช้วิธีแบบนี้ฮะเนี่ยสูบออกมาข้างนอก จนกระทั่งบ่ายโมงที่ผ่านมา น้ำเริ่มแห้งฮะ ปัญหาหลังจากนี้คืออะไร ผู้ที่อยู่อาศัยที่นี่ต้องเอารถไปซ่อมครับ
ค่ะ
แทบทุกคันเลยครับคุณผู้ชมครับตั้งตัวกันไม่ทัน เนี่ยฮะ นี่คือที่จอดรถใต้ดินของคอนโดมิเนียมที่อุบลราชธานีเนี่ยดาวเทียมจิสด้านะครับ ซึ่งทางจิสด้าใช้ดาวเทียม Cosmo SkyMed 4ครับ ได้เห็นภาพนะครับจะมีจุดสีแดงเป็นพื้นที่น้ำท่วมขัง 1,736 ไร่ อุบลราชธานีเนี่ยหนักเลยครับ แล้วอย่างที่บอก มีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดนะฮะเตรียมการรับมือกับฝนตกหนัก วันที่ 20 21 22 สิงหาคม 3 วันครับ 3 อิทธิพล จากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือกับอีสาน บวกกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนเข้าสู่แนวร่องมรสุม และมรสุมที่ปกคลุมอันดามันอ่าวไทยมีกำลังแรง ทำให้ทุกภาคนะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครฝนจะตกหนักถึงหนักมากเสี่ยงเกิดน้ำป่าหลากและน้ำท่วมฉับพลัน คลื่นสูง 2 เมตร 3 วันนะครับวันนี้วันที่ 18 วันที่ 20 21 22 ฝนตกหนักทั่วประเทศกรมชลประทานเนี่ยก็เตือนในแนวทางเดียวกันแล้วก็เร่งระบายน้ำในเขื่อนนะครับ9 จังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้พิษณุโลกพิจิตรขอนแก่นชัยภูมิอุบลฉะเชิงเทราอยุธยาอ่างทองและสุพรรณบุรี อย่างลุ่มน้ำภาคกลางเนี่ยตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทวันนี้ระบายน้ำเพิ่มเป็น 1,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วนะครับ เมื่อวาน 1,200 วันนี้เพิ่มมาอีก100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ดังนั้นปริมาณน้ำเจ้าพระยาที่นครสวรรค์จะมากขึ้นท้ายเขื่อน3จังหวัดก็ขอให้เฝ้าระวังด้วยอ่างทองอยุธยาและสุพรรณบุรี ส่วนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วันนี้ก็ระบายน้ำเพิ่มเช่นกันเป็น 18.17 ล้านลูกบาศก์เมตรเมื่อวาน 17.57 นะฮะ พื้นที่ริมน้ำขอให้เก็บของขึ้นที่สูงด้วยครับ เตรียมรับมือกับฝนตกหนักกันนะครับ